มาแล้วครับผู้ชมครับ ใครชนะนะครับ Tudley อ่า นะครับ Tudley ยูโก กาคาแมนนะครับ Tudley Kungman นะครับ กับชกกับ ข้า คาลิค่านะครับ โจ อีอีเออีโจนะครับ มาแล้วนะครับผู้ชม ใครชนะ หน้าแพ้เป็นยกที่ห้านะครับผู้ชม มาแล้วนะครับผู้ชม ใครชนะ นี่ Tudley Kungman นะครับ คังแมนนะครับนี่มาแล้วครับ ยกแรก นี่นี่ศอกมัดมัดมัด มัดมัด ตามมามัด ตามมามัด มัดตีเข้าไป มัดนี่ นี่โอ้ยแดง นี่โอ้ยเตะ เตะเอาคืนโอ้ย โอ้ย โอ้ยมัดโอ้น่าเป็นยกน่าเป็นยกที่หกนะ นี่ศอกมันศอกหลังนะนี่โอ้ย โอ้ย เตะ นี่ นี่ ยังไม่ถูกโอ้ย แพ้นะนะว่านี่ นี่ เอาคืน หล่นไหมนี่เอาไว้นี่นี่ นี่ เอาไปจี โอ้ยโอ้ความเร็วนะ โอ้ย เตะเข้าไป นี่นี่นี่ นี่นี่ ไม่ไม่หลับมุ้ย แทงหน้าไปแทงเข้าแทงเข้าแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไป อีกทีหล่นไหมหล่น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  แทงเข้าไป หล่นหล่นหล่น หล่นหล่นเตะเข้าไปหล่น หล่นอีกทีหล่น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 ไหมหล่นไหมหล่นไหม หล่น อีกทีหล่นไหม หล่นไหม หล่นไหมโอ้ย หล่น หล่นเรียบร้อยผู้ชม นี่ โอ้โห ดูปากตานะครับ แหมนะผู้ชมครับ น่าเป็นดีใจนะครับนี่โอ้หมัดนะครับ หมัดนะครับผู้ชมเต็มหน้านะครับเต็มหน้าตานะครับ นี่ โอ้โห น็อกนางเดียวนะครับผู้ชม